ไปข้ามไปดูที่ญี่ปุ่นเนี่ยนิดนึงนะ ญี่ปุ่น take region approach นะฮะก็ to diplomacy with ASEAN นะครับ move ล่าสุดเลยก็คือญี่ปุ่นกับ ASEAN ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเล็งเล็งช่วงนี้ว่าอย่างมากว่าจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแล้วปรับตัวเองครั้งใหญ่นะให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ให้คำว่าญี่ปุ่นกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง ญี่ปุ่นเคยมียุคที่รุ่งเรือง ญี่ปุ่นตกต่ำมาก่อนตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็เป็นผู้แพ้สงครามก็เละเทะ หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็หันมาเอาเดียวเด่นทางด้านอุตสาหกรรม นะหลายคนช่วงนั้นก็บอกญี่ปุ่นเป็นจอมก๊อปปี้นะก็ใช่นะก็ก๊อปมาหมดก๊อปจนกระทั่งตัวเองแบบเริ่มมีเทคโนโลยีของตัวเอง แล้วก็เข้าสู่ยุคที่ รุ่งเรืองของญี่ปุ่นนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์นะก็เรียกว่าไป ชิงดีชิงเด่นกับอเมริกา และสุดท้ายก็ดึงเซมิคอนดักเตอร์เข้าประเทศจนได้นะครับ Canon Nikon มี lithography มี DUV ที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ยุคของญี่ปุ่นก็ดูเหมือนจะมืดมนไปในช่วงหลังนะครับในเชิงเซมิคอนดักเตอร์ก็ย้ายมาอยู่ไต้หวันแทนนะไต้หวัน TSMC ทำได้ดีกว่าแล้ว แล้วก็หลายเรื่องทำได้ดีกว่าญี่ปุ่นเหมือนจะถดถอยลงเมื่อเทียบกับความสำเร็จในอดีตนะไม่ได้บอกเขาตอนนี้แย่นะแต่ว่าเขาก็เมื่อเทียบในอดีตเขาก็ไม่ได้ดีมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ตอนนี้สังคมก็เป็นไปด้วยคนแก่ซีว่ามีหลายปัญหาที่ต้องแก้นะครับเศรษฐกิจยังไปได้อยู่ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อย่างไรนะฮะก็ล่าสุด approach ที่ ญี่ปุ่นมองเลยนะคือต้องการ partner และเป็น partner ที่ strong พอด้วยนะครับ partner ที่เขามองไว้นี่เลยฮะ ASEAN ของเรานี่เองนะครับเล็งไว้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ASEAN เนี่ยจะทำให้ญี่ปุ่นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และมีการสำรวจด้วยนะว่าแต่ละประเทศเนี่ยยินยอมที่จะมาร่วมกับญี่ปุ่นหรือเปล่า มีการบินตรงมาคุยเลยนะครับ โดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นนะคุณโยโกะ คามิกาวะนะฮะคามิกาวะเนี่ยมาคุยกันหลายประเทศนะเริ่มต้นที่ประเทศไทยก่อนเลยนะครับในวันพฤหัสที่ผ่านมา ก็คือเมื่อวานนะฮะก็มาพบกับคุณปานปีนะคุณปานปีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยเช่นเดียวกันนะ เราก็มีการพูดคุยกันเรื่องความร่วมมือต่างๆนะซึ่งมันเป็นทิศทางที่ดี เป็นทิศทางที่ดีนะครับ ในที่นี้เนี่ยทางนิเคอิก็รายงานว่าก็ไทยก็กำลังมีรัฐบาลใหม่พอดีด้วยนะมาคุยกับคุณปานปีช่วงนี้ก็ จะได้มีการความร่วมมือขยับขยายกันต่อไปนะครับ หลังจากที่คุยกับคุณปานปีเมื่อวานนะครับก็มีคิวต่อนะก็ไปคุยบรูไนเวียดนามลาว ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ แล้วก็น่าจะพุ่งประเด็นไปไม่ใช่พุ่งประเด็นอ่ะ น่าจะพุ่งประเด็นไปที่ตัว Japan ASEAN Summit นะที่จะจัดขึ้นที่กรุงโตเกียวในเดือน 12 นี้นะครับเป็นงานแบบที่ญี่ปุ่น คาดหวังไว้เลยนะว่านี่คือกลไกสำคัญที่จะทำให้ญี่ปุ่นกลับมาอีกครั้งคือการร่วมมือกับ ASEAN นั่นเอง ASEAN รวมกันเนี่ย มีประชากรเยอะ ใหญ่นะครับถ้ามันเป็น unite ได้คือรวมกันเป็นหนึ่งเนี่ย ถือว่าเป็นก้อนกระบี่ที่ใหญ่มากนะครับที่ทุกคนจะต้องเข้าหานะฮะ ผลประโยชน์อำนาจในการต่อรองมันจะ ดีมากๆเลยนะแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองก็อยากจะเข้ามาเจรจากับ ASEAN ตลาดใหญ่นะคุณรวมอินโดเข้าไปนะทุกคน <laughs> คือมันใหญ่นะครับก็อยากจะมาขายของในนี้แล้วถ้ามันเจรจาในนาม ASEAN ได้มันก็จะดีนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ญี่ปุ่นมองเอาไว้นะเราก็จะจัดเชิญให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมงานนะครับ Japan ASEAN Summit นะที่โตเกียวแล้วก็คาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะ การไปคุยกับเวียดนามเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นเนี่ย คุณโยโกะเนี่ย คามิคาวะเนี่ยเขาก็ไปคุยกันทั้ง president เลยนะทั้งประธานาธิบดีเวียดนามทั้งนายกเวียดนามทั้งรัฐมนตรีการต่างประเทศเวียดนามคุย3ท่านเลยนะเพราะเวียดนามก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะอันนี้ให้ดูภาพนะครับก็มีมาคุยกับไทยด้วยนะฮะก็จริงๆผมก็หวังนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ญี่ปุ่นเองก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแนวคิดอะไรแปลกๆอยู่เสมอแหละนะมี innovation ถ้าร่วมมือกับเราได้เนี่ยแล้วเราเข้าไปอยู่ในแผนที่เขาจะพลิกอะไรของเขาเนี่ยเราก็ตามๆเข้าไปนะมันก็อาจจะช่วยเราดีขึ้นนะฮะอาจจะกลับจาก วิกฤตกลายเป็นโอกาสก็ได้นะในมุมเศรษฐกิจนะ ลองดูแล้วกันนะเขาจะมีการคุยกันในหลายๆเรื่อง ในนี้เนี่ยมีการบอกว่าความร่วมมือที่ ASEAN กับญี่ปุ่นจะร่วมมือกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ digital technology นะเป็นหลักเลยนะ ทางเทคโนโลยีด้านดิจิทัลนะครับ Maritime Security นะครับโดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยโตเกียวเนี่ยจะ provide นะครับจะเข้ามาให้คำปรึกษาหรือเข้ามาช่วยเหลือในทางเทคโนโลยีถ้าภูมิภาคนี้ ASEAN มีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีญี่ปุ่นจะเข้ามาช่วยทุกอย่างเลย including potential meeting discuss decarbonization ด้วยนะครับเรื่องของการลดไอตัวคาร์บอนนะในเอเชียญี่ปุ่นก็จะเข้ามาดูตรงนี้ด้วย น่าสนใจนะ ผมก็พยายามแต่ผมอ่านเยอะนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจาะลึกให้เพื่อนๆฟังนะความน่าสนใจ ดูนะญี่ปุ่นเวลามาคุยกับ ASEAN เนี่ยญี่ปุ่นมีการทำโพลด้วยนะครับโดยมีการ survey นะฮะในปี 2021 เนี่ยโดย Japan Foreign Minister นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขามีทำโพลนะบอกว่า ในภูมิภาคนี้นะ ASEAN เนี่ย เรานะ ASEAN ชาว ASEAN ทั้งหมดเนี่ยเรามองจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยใครสำคัญกว่ากัน ไม่คำถามนี้มันน่าสนใจนะ คุณคิดว่าร่วมมือกับจีนแล้วจะ ไปได้ไกลกว่าหรือคุณคิดว่าร่วมมือกับญี่ปุ่นแล้วจะไปได้ไกลกว่า เพื่อนๆคิดว่าร่วมมือกับใครได้ไปได้ไกลกว่าฮะ <laughs> ก็ผลออกมานะผลโพลออกมานะครับ 48% นะ 48% ของคนที่มา respondents เนี่ย เชื่อว่า ถ้ามีจีนเป็น partner น่าจะดีกว่า ในขณะที่ 43% นะเลือกญี่ปุ่น ก็ต้องบอกว่าแต่โพลมันโดนทำโดยคนญี่ปุ่นนะ ตัวเลขอาจจะ diff กว่านี้ แต่ว่า แต่ที่ชัดเจนแหละก็คือคนส่วนใหญ่ยังมองว่า เกาะจีนดีกว่าเกาะญี่ปุ่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับญี่ปุ่นดูเอาไปแล้วเกาะจีนน่าจะดีกว่านะฮะงั้นญี่ปุ่นเองจะต้องเร่งสร้าง reputation ตัวเองด้วยนะฮะเพราะว่าดูจากโพลแล้วเนี่ยก็แสดงว่า reputation เนี่ยยังด้อยกว่าจีนนะอาจจะจีนก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่จริงๆนะจีนกับญี่ปุ่นอ่ะ <laughs> ดูขนาดเศรษฐกิจก็รู้แล้วมันต่างกันนะครับถ้าใครอยากจะเข้าร่วมมา <laughs> คนส่วนใหญ่ก็มักจะต้องเลือกจีนไว้ก่อนนะครับเพราะจีนดูขนาดเศรษฐกิจใหญ่เยอะเลย มาดูที่ญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับโตโยต้าล่าสุดก็เตรียมพร้อมกระโดดเข้าสู่ solid state EV แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่เราบอกนะว่า ญี่ปุ่นพยายามจะพึ่งพาจีนให้น้อยที่สุด แล้วก็พยายามสร้าง ecosystem ด้วยตัวเองนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ย มีโคนะกับ partner คนใหม่เซ็นสัญญาร่วมกันกับอิเดมิสุนะฮะ อิเดมิสุเนี่ยก็จะเข้ามาพัฒนาร่วมกับโตโยต้าเรื่องของ EV แบตเตอรี่โดยเฉพาะยิ่ง solid state นะครับก็เอาเดียวเด่นทั้งนั้นนี้ไม่รู้ช้าไปหรือเปล่านะฮะแต่ว่าก็ช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำนะฮะก็ move ด้านนี้แล้วนะฮะดูการขยับเขยื้อนโตโยต้ากันให้ดีแล้วกัน ล่าสุดครับการลงทุนของ TSMC ที่ญี่ปุ่นนะฮะก็ต้องยอมรับว่า TSMC เป็น number one ไปเรียบร้อยแล้วเรื่องของการทำ fabrication นะครับก็เก่งกว่าญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วก็กลับมาลงทุนที่ญี่ปุ่นนะครับ TSMC มาสร้าง plant ที่ญี่ปุ่น แต่ไม่ได้เอาเทคโนโลยีตัวที่ดีที่สุดมาลงที่ญี่ปุ่นนะเพราะกลัวว่าเทคโนโลยีจะรั่วไหลว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นเอาไปอีกนะฮะก็ ตอนนี้เจ๋งกว่าญี่ปุ่นแล้วก็ไม่อยากจะให้ญี่ปุ่นเอากลับไปนะทวงความยิ่งใหญ่คือแม้ TSMC ครับมีแผนครับว่าจะเอา plant ญี่ปุ่นเนี่ยมาผลิตตัว 6 นาโนไม่ใช่ตัว 3 นาโน 3 นาโนไงครับผลิตที่ไต้หวันนะครับ ตัว 6 นาโนนะครับ in second Japan plant นะน่าสนใจ ตัวที่ไม่ได้ตัวดีแหละต่ำกว่า 10 แต่ว่าไม่ขนาดตัวดีที่สุดนะประมาณ 6 นาโนเนี่ยจะผลิตที่นี่นะก็ดูกันต่อไปครับสำหรับ TSMC นะฮะ